ส่วนของห้องโถงห้องรับแขกคือสังเกตว่าตอนนี้มีประตูสองบานอาจารย์ประตูนู้นกับประตูนี้ใช้ทางเข้าไหนเป็นหลักครับ
ห้องโถง ตามหลักฮวงจุ้ยนะถ้าเกิดว่าเขาเดินเข้าในตำแหน่งพลังงานที่ดีฮวงจุ้ยที่ดีก็ไม่ผิดอะไร
ครับ ครับ แป๊บนึงนะอาจารย์
อืม
เดี๋ยวแอร์ออกครับ
ครับ ฮวงจุ้ยครับเจแปน
ครับ
ทางเข้าโฟโฟแบบเนี้ยรับเงินโคตรดี
ไม่มีอะไรมาสะดุดหรือเกะกะ
ใช่บางบ้านเนี่ยทิศทางดีมากแต่ของเยอะเกินไป
มีอุปสรรค
แล้วก็ไม่ไม่ยอมบริจาคใครด้วยพลังงานมันก็อยู่อย่างนั้นอ่ะพลังงานด้านลบอ่ะฮวงจุ้ยบ้านที่ดีก็ไม่เกิดประตูนี่คือปากคน
อ๋อ
ปากเราบริโภคอาหารเข้าไปส่วนประตูจะเป็นทางผ่านของพลังชีทั้งดีและไม่ดีแล้วถามว่าเฮ้ยเรื่องนี้ถ้าหลายประตูเราต้องกำหนดจากประตูไหนหน้าเราอยู่ตรงนี้ประตูก็คืออันนี้ส่วนถ้าเกิดตำแหน่งไหนมันมันเสริมเราก็เปิดใช้งานได้ไม่ผิด
ครับ ครับ อ่า